เจ็ด สาเหตุที่คนเลิกกดติดตามช่อง YouTube ของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก ที ซี ดี ซี ครับ เจาะเทรนด์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็การสรุปข้อมูลดีๆครับ จาก The Addict Stat Podcast อี พี ที่ หกสิบเจ็ด ครับ ที่เขาได้พูดถึงสาเหตุที่คนครับเลิกติดตามแบรนด์ในโลกออนไลน์ ซึ่งผมคิดว่าสามารถมาประยุกต์ใช้ได้กับโลกของ YouTube เช่นเดียวกันครับ จะมีอะไรบ้างไปดูได้เลยครับสาเหตุข้อที่หนึ่ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือบริการไม่ดีครับ ถ้าเปรียบในมุมของยูทูบเบอร์ครับ คำว่าบริการไม่ดีก็คือคอนเทนต์ของเราครับ มันไม่มีประโยชน์นั่นเองครับ ดูแล้วนะครับ ไม่ได้ข้อมูลดีๆ เอาไปใช้อะไรได้ หรือว่าดูแล้วนะครับ ไม่มีความสนุกอะไร อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่จะทำให้คนนะครับ ยกเลิกกดติดตามช่องของเราได้ครับ สาเหตุที่สองก็คือลงคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับแบรนด์ ถ้ามองในมุมของยูทูบเบอร์ก็คือเราทำเนื้อหาที่มันจับฉายนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเนื้อหาของเราครับ มีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยนะ คนส่วนใหญ่ครับ เวลาที่เขาเนี่ยกดติดตามช่อง YouTube ของเรา แสดงว่าเขาชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาประเภทนั้นของเรา แต่ถ้าเรานะครับไปทำเนื้อหาประเภทอื่นแล้วเนี่ยครับ มันก็อาจจะไม่โดนใจคนที่เขาชอบเนื้อหาเดิมอยู่แล้ว นี่แหละครับคือสาเหตุที่คนจะยกเลิกกดติดตามช่องเป็นอันดับที่สองครับสาเหตุที่สาม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีการโฆษณามากเกินไป ถ้าเปรียบเทียบในมุมของยูทูบเบอร์ก็คือเรามีการใส่โฆษณาในคลิปมากเกินไปนะครับผม ถ้าสมมติว่าคลิปของเราครับยาวไม่ถึง แปด นาทีเนี่ย เราจะสามารถใส่โฆษณาได้ หนึ่ง จุดตอนเริ่มต้นนะ แต่ถ้าคลิปของเรานะครับมีโฆษเอ่อมียาวยาวมากกว่า แปด นาทีแล้วเนี่ย เราสามารถกำหนดโฆษณาได้ตามใจชอบเลยแต่สำหรับผมนะครับ แนะนำว่าอย่าใส่โฆษณามากเกินไป เพราะคนดูจะรำคาญนั่นเองครับ ส่วนตัวผมครับ มีโฆษณาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเกิน สอง จุดครับนะอาจจะมีเริ่มต้นแล้วอาจจะมีตอนท้ายสักอีกจุดหนึ่งก็พอแล้วนะตามสถิติเขาบอกเลยนะครับ โฆษณามากเกินไปคนรำคาญและเขาอยากจะเลิกกดติดตามช่องของเรานั่นเองครับ สาเหตุที่สี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นมากเกินไปถ้าสื่อในมุมของยูทูบเบอร์นะครับ ก็คือเราอาจจะมีการขายของในคลิปที่มันมากเกินไปครับผม คนที่เขามาดูคลิปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะมาเสพในส่วนของเนื้อหา ดูแล้วมันต้องสนุก ดูแล้วมันต้องได้ความรู้ เขาไม่ได้ต้องการที่จะมาซื้อของนะครับ เพราะฉะนั้นเราขายของได้นะ แต่ว่าก็ให้มันอยู่ในขอบเขตที่จำกัดครับ ถ้าขายมากเกินไป คนอาจจะยกเลิกกดติดตามช่องได้นะครับสาเหตุที่ห้า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือพูดถึงเรื่องการเมืองหรือปัญหาสังคมมากเกินไป เรื่องพวกนี้นะครับบอกได้เลยครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากครับมันจะต้องมีทั้งฝ่ายที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเราถ้าเราเนี่ยพูดเอ็นเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับผมทางที่ดีนะครับผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงดีกว่าหรืออาจจะพูดเป็นแนวเรียกได้ว่าให้ความคิดเห็นนะครับอย่าเลือกข้างใดข้างหนึ่งจนเกินไปเพราะว่ามันก็จะทำให้คนที่เขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบเราก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับผมนะเรียกได้ว่าเสรีภาพเราแสดงออกได้แต่ว่าเราก็พยายามพูดโดยใช้เหตุผลเป็นหลักจะดีกว่านะครับสาเหตุที่ หก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แบรนด์ไม่สนใจโพสต์หรือคอมเมนต์จากคนติดตามอันนี้นะครับผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับยูทูบเบอร์มากที่สุดเลยนะครับคือเรานะครับอย่าคิดแต่ที่จะทำวิดีโอลง YouTube อย่างเดียวเลยเวลาที่มีคอมเมนต์จากพี่น้องทั้งหลายแหล่นะครับที่อยู่ในใต้วิดีโอนั่นแหละครับเราต้องหมั่นเข้าไปตอบเข้าไปพูดคุยกับเขาด้วยจะทำให้เขารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยครับเขามีความสำคัญกับเรานะครับเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราไปถามใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะถ้าเขาไม่ตอบกลับมาก็เราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเขาไม่สนใจเราเลยแล้วเราก็อาจจะยกเลิกกดติดตามช่องเขาได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหมั่นไปตรวจเช็คคอมเมนต์ในวิดีโอของตัวเองให้ดีนะครับว่ามีคนมาถามอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับเขารับรองว่าเขาจะชอบเราแล้วก็ไม่ยกเลิกกดติดตามแน่นอนครับสาเหตุที่ เจ็ด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้อินฟลูเอนเซอร์ช่วยในการขายของครับถ้ามองในมุมของยูทูบเบอร์ก็คือตอนนี้นะครับหลายคนรู้อยู่แล้วว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยที่มาโฆษณาหรือโปรโมทสินค้านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาได้เงินมาจากค่าจ้างนั่นเองครับทำให้ความเชื่อถือเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงครับส่วนตัวผมนะครับคิดว่าถ้าเราชอบสินค้าตัวไหนนะเราก็สามารถพูดได้ด้วยจากตัวเองได้เลยนะแต่อย่าลืมนะครับสินค้าไหนดีไม่ดีอย่างไรเราต้องพูดตรงๆครับเพราะในยุคนี้นะครับความโปร่งใสเนี่ยหรือข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าหวังแต่ว่าเราจะได้รับเงินมาแล้วก็มาพูดแนะนำหรือมาอวยสินค้าโดยที่สินค้านั้นเนี่ยไม่ได้ดีจริงอันนี้มีผลเสียต่อแบรนด์แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเราต้องพูดความจริงคนเขาถึงจะชอบเราครับอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่แล้วก็อย่าแคร์สายตาใครครับถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วพี่น้องหลายคนครับที่ทำ YouTube เนี่ยก็เป็นกังวลว่ากลัวพูดออกมาแล้วก็จะดูไม่ดีกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างงู้นกลัวอย่างนี้อย่าไปกลัวครับผมเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนของเราอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับช่วงนี้ work from home นะอยู่ที่บ้านก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับอย่ากินอย่างเดียวนะออกกำลังกายด้วยผมจะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ